กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมนายฟิล เฮฮาเกมมิ่งนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA เลยสามแต่ไม่ได้มาเล่น แต่วันนี้ผมจะมารีวิวนักเตะกันนะครับผมซึ่งนักเตะคนที่ผมจะมาแนะนำให้ก็คือ sadio mane อ่า ซึ่งนักเตะคนนี้เมื่อคุณมีในทีมแล้วคุณจะไม่มีวันแพ้เพราะคุณมี sadio mane นั่นเอง และตัวนำตัวที่ผมจะแนะนำนี่ก็คือเป็นตำแหน่งคือปีก อาร์ เอ็ม หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้เล่นปีกตำแหน่งไหนก็ได้ และที่สำคัญคือตัวนี้วิ่งโคตรเร็วเลยครับผมดูจาก stat เบื้องต้นนะครับผมนี่คือ stat ของ sadio mane นะครับ มีความแข็งแกร่งร้อยหนึ่งถือว่า ก็แข็งแกร่งนะสำหรับคนที่สูงแค่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมถ้าเทียบกับเมสซี่หรือว่าทำนองนี้ครับผมก็คือแข็งแกร่งพอตัวเลย และความอึดนักเตะตรงนี้ผมได้ลองใช้แล้วครับผมบวกห้าก็ ความอึดนี่ค่อนข้าง จะเหนื่อยเร็วมากนักเตะคนนี้จะเหนื่อยเร็วมากเลยก็คือวิ่งแป๊บหนึ่งก็เหนื่อยละ ส่วนที่เด็ดทีเด็ดที่สุดของตัวนี้ก็คือ speed ต้นกับความเร็วครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วง Life Boost ด้วยก็ speed ต้นร้อยยี่สิบสามถือว่าเร็วโคตรๆนะครับผมคือวิ่งติดเท้ามากเลยคือบอลจะติดเท้ามากก็คือวิ่งกระชากกระชากเร็วมากๆเลยแล้วก็ความเร็วนั้นไม่ต้อง พูดครับผม ไม่มีใครเทียบได้เลย <laughs> ซึ่งผมก็ลองใช้ผมแต่ผมไม่ได้ใช้บวกห้านะก็คือกะว่าจะมาบวกก็แหละ เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปกันผมจะบอกกันกระโดดแปดสิบสี่ก็คือตัวนี้ก็คือใครจะเล่นสายโมงก็โมงไม่ได้แน่นอนครับผมเพราะว่า ตัวมันเล็กมาก แต่ว่าความคล่องตัวกับสมดุล ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันครับผมคือตัวนี้เบียด จะล้มบ้างไม่ล้มบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยล้มนะครับเพราะว่าสมดุลมันพอมีอยู่เลี้ยงบอลตัวนี้เลี้ยงบอลเร็วมากครับผมแล้วก็ skill สี่ดาว ใช่ไหมแล้วก็ประกบตัวอันนี้ไม่ต้องถามครับผมเฉพาะก่อนโอเค ควบคุมบอลก็คือเลี้ยงบอลเร็วเหมือนกันนะครับผมเปิดบอลถึงอาจจะเปิดไม่สวยแต่ผมสำหรับผมว่าเปิดสวยนะเพราะว่าจะเปิดลงหัวมากๆเลยอย่างผมใช้โรนัลโดใช่ไหมจะเปิดโดนหัวโรนัลโดแล้วก็โหม่งได้ตลอดเวลาเลยครับผมสำหรับตัวนี้ และการส่งสั้นตัวนี้ก็ส่งสวยเหมือนกันคือร้อยสี่จบสกอร์ก็สามารถจบสกอร์ได้ปั่นได้ ส่งไกล เอ่อก็ค่าจะส่งสวยเหมือนกันนะครับผมพลังยิงนี่ก็ร้อยเดียวก็ถือว่ายังน้อยอยู่แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ยิงไกลเก้าสิบเก้า วอลเล่ร้อยกับ ยิงโค้งร้อยห้านะครับผม สำหรับตัวนี้ก็อยู่ตกที่ราคาประมาณร้อยหกสิบเก้า ร้อยหกสิบแปดบาทขออภัยนะครับผม บวกห้า ร้อยหกสิบแปดบาท แต่ถ้าเป็นบวกหกก็สี่ร้อยสามสิบบาทสำหรับใครที่จะซื้อมาบวกก็สามารถซื้อได้นะครับผมราคาไม่แพงราคาย่อมเยามากๆเลย ส่วนนิสัย นี่ครับผม driver พุ่งล้มให้ได้ฟาว selfish ชอบเล่นคนเดียวแล้วก็ flair ชอบเล่นลูกพลิกแพลงนะครับผมส่วน เอ่อพลังแฝงนั้นมีแค่ สาม อย่างนะครับผม ก็คือ skill move ก็คือเลี้ยงบอลได้รวดเร็ว ผ่านกองหลังได้ความเร็ว และสามารถ เล่นก็คือ ความพลิ้วไหวของเราผมสามารถยิงได้หลายรูปแบบทั้งวอลเล่สเปียอากาศได้หลายแบบนะครับผม อัตราบุกก็คือบุกสูงและก็ อัตรารับการปานกลางนะครับ และ เท้าที่ถนัดคือเท้าขวาห้าเท้าซ้ายสามซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า ข้อเสียก็คือเท้าซ้ายครับผม เวลายิงเท้าซ้ายนี่จะ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบครับผมจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเอ่อโดนเสาส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนะ นะครับผม ส่วนไฮไลท์นั้นผมขอ ไม่มีแล้วกันนะ เพราะขี้เกียจทำแล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆสำหรับ sadio mane ตอนนี้ก็เป็น Leap Boost อยู่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็ ที่ผมพูดต้นคลิปว่าจะบวกห้านั้นเป็นกิจกรรมครับผม โอเค ขอตัดไปก่อนนะครับผม และนี่ก็คือไฮไลท์ที่ผมบอกนะครับผมก็คือการบวกซาริโอ sadio mane บวกห้าร้อยหกสิบหกล้านนะครับผม ซึ่ง ผมจะมี quest ด้วยกันนะครับก็คือช่วยกันกด sub กดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับผม ผมแค่ไลค์ขอไลค์แค่ ยี่สิบ ก็พอ ยี่สิบ ไลค์เดี๋ยวผมจะมาบวกให้ดู รับรอง คนที่ดูต้องสะใจแน่นอนครับผม เพราะว่าได้เห็นน้ำตาผมมั้งถึงผมไม่ได้เปิดเว็บแคมก็คงจะรู้สึกได้ว่าสภาพการเจ๊งมันเป็นยังไง แต่ สำหรับใครที่ต้องการให้ผมดูแล้วก็ช่วยกันกดปุ่มด้านล่างนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไม่เอา dislike นะเฮ้ยเอากดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับผม ถ้าใครจะดูผมเจ๊ง ร้องไห้เสียใจ ก็ ช่วยช่วยกันกดด้วยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์ได้ล่ะ